ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่ สิบสี่ ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบล บางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือวิวท้องนาวิวธรรมชาตินะครับท่านที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวิ่งมาปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับเห็นได้บรรยากาศคือวิวธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าที่ดินของเรานะครับจะมีคลองใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับคลองเนี้ยนะครับจะเป็นคลองที่มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับคลองนี้ถือว่าคลองใหญ่มากนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเลี้ยวขวานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนหมายเลขสามสองหกสามนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับถ้าเราวิ่งไปนี่นะนี่ครับ วิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปถึงถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับถนนใหญ่นะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับ นี่ครับเราไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยถ้าเรามาตรงนี้นั่นเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเราจะมองเห็น บ้านคนนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนทางหลวงนะครับหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องนะครับนะนี่นะครับช่วงประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เพื่อนบ้านเราจะอยู่ช่วงถนนดำรอบนอกนะครับ แต่เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ นี่ครับแล้วก็ช่วงระหว่างหนึ่งกิโลนะครับที่เราเข้ามานะครับของเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะนะครับอยู่ห่างๆกันไปนะครับพอถัดจากแปลงที่หนึ่งของเราไปนะเนี่ยครับไปนี่ปุ๊บนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านก็อยู่นี่นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นระยะนะครับที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพอจากถนนถนนดำนะครับอ่าเนี่ยผมหมุนตัวย้อนกลับ นี่ครับถนนตรงนี้นะ เนี่ยครับด้านหน้านะครับเรามีไฟนะครับแล้วไฟสามเฟสด้วยนะครับเนี่ยพอจากถนนนี่นะครับเลี้ยวเข้ามาในปุ๊บนะครับเนี่ยลงมานิดเดียวนะครับเนี่ยที่ดินของเราอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเนี่ยเข้ามานิดเดียวนะครับ เนี่ยครับถือว่า สะดวกสบายนะครับการเดินทางนะครับจากถนน ดำลงมานะครับนิดเดียวเองนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยปุ๊บลงมานี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ เนี่ยครับพอถึงที่ดินนะครับของเราก็จะเริ่มแต่ตรงแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับของเราประมาณชายขอบนี่นะครับนะเนี่ยครับประมาณชายขอบนี่นะครับเพราะว่า ถนนคันคลองนะครับเขาจะกันเอาไว้ให้กับคนที่เขาอยู่ด้านในนะครับที่มองเห็นข้าวเหลืองนั่นนะครับคนที่เขาอยู่ด้านในนะครับได้เข้าออกนะครับของเราคือจากแนวชายขอบนี้นะครับ ถนนคันคลองเนี่ยเขากันเอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับนะนะครับใครก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับของเราเริ่มแต่ชายขอบนี้นะครับนะ เนี่ยผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่ครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเจ็ดเมตรนี่นะครับนะสี่สิบเจ็ดเมตร นะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับของเราจะ คดเคี้ยวหน่อยนะครับช่วงตามคันคลองนะครับเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยพอเราไปนี่นะครับเนี่ยครับเราจะโค้งๆหน่อยนะครับเห็นไหมเขาเรียกว่าจะคดคดเคี้ยวไปตามคลองนะครับ นี่ครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยด้านเนี้ยด้านหน้านะครับ เนี่ยเราจะมี คลองอยู่ด้านหน้านะครับแล้วคลองนี้นะครับเป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับคลองนี้จะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเผื่อเรา จะเอาไว้มุมนี้นะครับนะเนี่ยมุมนี้นะครับที่อยู่เขาเรียกว่าหัวไร่ไปนานะครับเนี่ยหน้าบ้านของเรานะครับเผื่อมุมนี้นะ เนี่ยที่มีที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่ว่ากอไผ่นี่ก็อยู่หน้าบ้านเรานะครับต้นไม้นี่ก็อยู่หน้าบ้านเรานะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอาจจะ เอาดินมาถมตัวนี้สักหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ยถมดินตัวนี้สักหน่อยนะครับเก็บมุมนี้เอาไว้นะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนดูวิวน้ำนะครับเพราะว่า มุมเนี้ยจะไม่มีใครมาวุ่นวายกับเราแล้วนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า หน้าบ้านเรานะครับเห็นไหมเนี่ยครับมุมนี้นะนี่ครับ ทำเอาไว้เป็นที่นั่งพักมองวิวมองอะไรได้สบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ได้บรรยากาศดีด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีโคกดินเก่าอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเราเพิ่มอีกหน่อยนะเนี่ยครับมุมเนี้ยเอาไว้นั่งพักผ่อนมีกอไผ่ลมพัดเย็นสบายโอ้โหนี่ไง ได้บรรยากาศดีด้วยนะครับ ครับอ่ะผมย้อนกลับขึ้นมาดูที่ดินของเรานะครับ เมื่อกี้ผมพาดูบรรยากาศริมคลองแล้วนะครับ ครับลมค่อนข้างแรงนะครับถ้าลมแรงยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่าคงจะอาจจะดังวิววิววิวนะครับเพราะว่าลมแรงนะครับ นี่ครับจากตรงนู้นนะนี่ครับ เนี่ยชายขอบนานะครับเนี่ยมาตามนี่เลยปึ๊บมาตามนี่นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับทางเจ้าของเขาก็เอาดินมาถมไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อที่เวลาเกี่ยวข้าวนะครับเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยครับเขาก็ได้มีที่ จอดรถเห็นไหมเห็นไหมครับเขาเรียกว่าคน อ่าไม่ไม่ให้ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับเวลารถเกี่ยวข้าวเห็นไหมเนี่ยครับเราทำของเราเอาไว้นะครับรถก็จอด จอดเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาเอาข้าวมามาถ่ายจากรถเกี่ยวใส่รถสิบล้อได้นะครับเพราะถ้าไปจอดบนถนน ก็จะเกะกะคนอื่นเห็นไหมครับเนี่ยคือทางเจ้าของเนี่ยเขาถมดินเอาไว้หน่อยนึงนะครับเพื่อที่เราได้จอดรถจอดอะไรของเป็นของเรานะครับนะนี่ครับของเรามาตามเนี้ย นี่ครับของเราจะอยู่ชายขอบนี่เลยนะครับชายขอบ ชายขอบรถกระบะนี่นะครับนะนี่ครับ เนี่ยถ้าเรามองไปตรงๆมันจะแยกฝั่งระหว่างนากับชายขอบอยู่เนี่ยครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตรนะครับแล้วก็ถนนนี่นะครับถนนนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนะเนี่ยพอถัดจากที่ดินของเราไป เนี่ยครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยถัดจากเราไปนะครับนะนี่ครับ ถือว่าไม่เปี่ยวนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรายังวิ่งมา ทำนาทำสวนทำเกษตรอะไรของเราได้นะครับส่วนริมคลองนะครับอย่างที่ผมบอกนะเนี่ยเผื่อเราจะจะปรับมุมนี่นะครับเอาดินถมเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับ เนี่ยได้วิวนั่งเอาไว้มองวิวมองธรรมชาตินะครับ ครับด้านแถบนี้นะนี่ครับด้านแถบนี้นะครับผมให้ เอฟ ซี ดูตัวนี้ก่อนนะครับของเราจะตรงๆนะครับจะไม่ขยักนะครับจะไม่เหมือนด้านแถบโน้นนะครับ นี่นะครับนะนี่ครับ นี่ครับของเราจะตรงนะครับด้านแถบนี้นะครับเนี่ยปึ๊บนี่ครับจะตรงมานี่เลยนะย้อนกลับ ไปนี่นะนี่ครับ นี่นะครับอ่ะผมย้อนกลับนะครับนะนี่ครับจากตรงถนนนะครับนั่นนะครับชายขอบนี่ปึ๊บไปนี่นะครับ นะครับแล้วไปถึงช่วงท้ายนะครับของเราจะ ลึกอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับเนี่ยไปประมาณสามร้อยเมตรนะนี่ครับ ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราก็เพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปนะครับพอเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับชาวบ้านเขาก็จะ เตรียมนานะครับเตรียมนาเตรียมดินนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ดินนะครับแล้วก็ ปลูกข้าวหน้าต่อไปนะครับ นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับครับที่ดินแปลงนี้นะครับจากเดิมนะครับที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับเจ้าของเขาขายอยู่ที่ไร่ละสามแสนนะครับแต่วันนี้นะครับเจ้าของปรับลดราคาลงมานะครับจากสามแสนนะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือไร่ละสองแสนแปดนะครับเนี่ยก็ถือว่า เจ้าของก็ยังปรับลงมานะครับในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับนะก็ยังปรับใหม่นะครับเนี่ยแหละครับเราจะได้ความกว้างนะครับ เนี่ยครับไปกับถนน นะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับถือว่ากว้างมากนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยด้านแถบโน้นนะครับถนนด้านแถบโน้นอันนี้อันนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับถนนคันคลองนะครับถ้าเรียกอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าถนนกระบือเดินนะครับเนี่ยครับตัวโน้นนะเนี่ยครับอันนี้ก็จะไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ด้านในนะครับได้เข้าออกนะครับ นะครับพอเรามามาช่วงประมาณใกล้ๆช่วงกลางๆนะครับของเราจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ เนี่ยครับพอเรามาอยู่ช่วงประมาณกลางๆนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยผมย้อนกลับนี่นะครับนะเนี่ย นะครับจากถนนนะครับปึ๊บมาประมาณนี้นะครับนะเนี่ยครับ ประมาณสัก ร้อย เมตรนะครับเนี่ยจากนี้นะครับจากถนนคันคลองนะครับมาหาผมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดสิบเมตรแล้วนะครับจะค่อยๆกว้างขึ้นนะครับจากด้านหน้านะครับจากด้านหน้าสี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยจากนั้นนะครับก็จะค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ นะครับของเราก็จะมี ไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะครับทางนู้นก็จะเป็นถนนนะครับนะเนี่ยครับถนนไปตามนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะเนี่ยครับก็ตรงไปตามนี้เลยนะครับด้านแถบโน้นนะครับ ที่เรามองไปนะครับเราเห็นบ้านคนนะครับ อันนั้นถนนเส้นสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับนี่ที่อยู่รอบนอกนะครับนะนี่ครับ ห่างจากเรานิดเดียวนะครับ เนี่ย ผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สิบสี่ไร่เศษนะครับ ก็นัดผมมาล่วงหน้านะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนแปดหมื่น นะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จากเดิมเจ้าของขายอยู่ สามแสน นะครับตอนนี้ก็ปรับราคาลงมานะครับ เนี่ยครับด้านแถบโน้นนะเนี่ยครับรถก็จะมีวิ่งตลอดนะครับรถชาวบ้านนะครับที่เขา สัญจรในนี้ครับก็จะวิ่ง ตลอดนะครับ นี่ครับเราจะได้บรรยากาศคือวิวท้องนาวิวธรรมชาติเลยนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าเราไม่ถมนะครับแล้วก็เอาดินจากด้านหลังนะครับเนี่ย เนี่ยทอยกลับขึ้นไปทำโคกปลูกบ้านด้านหน้าก็ได้นะครับ นะครับหรือว่าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าทำนาเช่าทำอะไรไปนะครับที่ดินของเรานะครับจะได้ดูสะอาดดูไม่รกนะครับนะ นี่นะครับส่วนด้านแถบโน้นนะครับถนนเส้นสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับนี่เนี่ยที่เรามองเห็นบ้านคนเยอะแยะนะนี่ครับ นี่นะครับรถวิ่งอยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยถ้าเราออกไปนี่นะครับ เนี่ยครับออกไปนี่นะเนี่ยครับเลี้ยวเลี้ยวขวาไปนะครับเราจะไปถนนหมายเลข สามสองหกสามนะครับ เนี่ยครับถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องไว้แล้วนะครับเนี่ยถ้าเรามองไปตรงๆนะครับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะครับอันนั้นก็จะมี อนามัยนะครับมีอนามัยมีโรงพยาโรงพยาบาลนะครับนี่นี่ตรงตรงตรงนี้เลยนะครับถ้าเราจะไปหาหมอหาอะไรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามกิโลกว่านะครับวิ่งไปแป๊บเดียวนะครับนะ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลังที่ดินของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ของเรานะครับอ่ะผม ย้อนกลับนะครับนะนี่ครับจากด้านถนนนะครับที่ผมเดินมาเนี่ยปุ๊บนะครับมาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จากที่นี่ครับนะเนี่ยครับเราตรงไปหาถนนคันคอนะครับเดี๋ยวผมพาไปด้านแถบโน้นนะครับจากตัวนี้นะครับไปหาตรงช่วงรถกระบะจอดนะครับจะอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรแล้วนะครับเนี่ยช่วงช่วงท้ายๆนะครับจะอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็ช่วงกลางๆนะครับก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับจะค่อยๆลดหลังไปนะครับจนถึงช่วงด้านหน้าถนนนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ของเรานะครับด้านที่หันหน้าไปทาง แถบโน้นนะครับตรงถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศ ตะวันออกนะครับทิศตะวันออกด้านแถบนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นทางทิศ ใต้นะครับนะเนี่ยครับทิศใต้จะเป็นทางถนนนี่ด้านแถบนี้นะครับ ส่วนทิศตะวันตกนะครับ เนี่ยครับจะเป็นด้านนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านนึงนะครับอันนี้เป็นถนนคันคอนะครับหรือว่าถนนเขาเรียกว่ากระบือเดินนะครับนี่ครับของเรานะครับจากด้านแถบโน้นนะครับ เนี่ยครับปึ๊บมานี่ครับประมาณนี้นะครับของเราจะอยู่ที่ประมาณ อ่าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากนี้นะครับนะเนี่ยครับผมย้อนกลับไปนี่นะของเราจะคดเคี้ยวไปตามอันนี้หน่อยนะครับนะเนี่ยครับแต่สภาพพื้นที่จริงนะครับไม่ไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สิบสี่ไร่เศษนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนแปดหมื่น นะครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เนี่ยครับส่วนด้านที่ติดถนนนี่นะครับนะเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับเนี่ยเราแบ่งให้ลูกนะครับคนละสองไร่สามไร่เนี่ยได้เลยเพราะว่า เรามีถนน หน้าบ้านนะครับแล้วก็เข้าออกได้ด้วยสบายๆเผื่อจะดึงน้ำนะครับก็สามารถที่จะดึงน้ำในคลองขึ้นมาได้เผื่อจะปล่อยน้ำนะครับก็ปล่อยน้ำลงคลองได้เลยนะครับเห็นไหมนี่ครับเนี่ยทางน้ำสะดวกสบายนะครับถนนก็โอเคนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราปูหินลูกลุงลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ